ค่ะ ชื่ออีฟค่ะ ได้สายการบิน EVA ค่ะ ปัญหาก่อนมาเรียนจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพค่ะ ที่อยากจะพัฒนาเพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่องของการตอบคำถาม ก็ได้ความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องบุคลิกภาพ แล้วก็เรื่องการตอบคำถามกับหลาย ๆ สายการบินค่ะ ดีใจมาก เพราะแบบรอมานานมาก ตั้งแต่เรียนจบมาเจอโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบดีใจมากที่ได้สักที คิดว่ายากนะ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของแบบสาวๆ หลาย ๆ คนหรอก เพราะว่ามันก็เป็นอาชีพในฝันอะเนาะสำหรับเราเราคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ grooming ก็สำคัญเหมือนกัน คือใส่อะไรที่เรามั่นใจอะค่ะ แล้วก็พูดสิ่งที่เรามั่นใจให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ ค่ะ ทั้งครูฝ้ายแล้วก็ครูคนอื่นๆในคลาสเลย คือเป็นประโยชน์มาก ไม่ว่าจะกับการสัมภาษณ์แอร์หรือการสัมภาษณ์ไหนๆ คือมันมันทำให้เราดูเป็นคนมีความมั่นใจมากขึ้นมากๆ คืออย่ายอมแพ้ละกัน คือสำหรับเราอ่ะ เราคิดว่าตอนแรกอายุเป็นแบบสำคัญใช่ไหม เพราะว่าบางสายเขาก็มีข้อกำหนดเรื่องอายุอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็คิดว่าเออสายนี้คงเป็นสายแบบสุดท้ายที่เราจะทำแล้ว แต่เราดันมาได้สายสุดท้ายด้วยอะไรเงี้ย เราเลยคิดว่าอย่ายอมแพ้เลย คือแบบถ้ายังอยากทำอยู่ก็ให้ keep going อะค่ะ